มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของ เทพศิรินทร์นะฮะ
ครับ
น่าจะยิงเลยครับไม่ยิงฮะจ่ายออกมาแล้วได้ใส่ลูกนี้ก็โอ้โหเป็นประตูไปเลยครับ แม่เหมือนผู้เล่นของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยจะสกัดแล้วครับแต่ว่าไม่พ้นครับสุดท้ายก็เข้าประตูไปเลยครับเป็นวรานนท์โพสาวงศ์นะ
โอ้ลูกนี้เด็ดขาดมากเหลือเกินครับลูกฟรีคิกของวรานนท์ครับเดี๋ยวได้ชมภาพช้าครับนี่ครับ แล้วนี่ครับเคลียร์เปลี่ยนจุดครับแล้วใส่แถว2ครับพยายามจะสกัดออกมาไม่ได้ครับทิศทางและน้ำหนักเข้า ที่เข้าทางเลยครับ
โอ
1-0 ครั้บเทพศิรินทร์ออกนำเจ้าบ้านอิสลามวิทยาลัยไปแล้วครับ
โดนไปก่อนครับและจังหวะนี้มาก็เอา 1-1 ไปเลยครับโอ้โห
อ้าว
ยังไม่ทันได้ หายใจดีใจทำอะไรเลยครับเรียบร้อยครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยฮะ
ตีเสมอได้ทันควันครับเอาละครับนำอยู่แค่ไม่ถึงนาทีครับ เจ้าบ้านตีเสมอครับ
เป็น นี่ครับเป็นการยิงของกฤษดาอุปแก้วนะฮะ นี่ครับใส่ลูกนี้ เรียบร้อยครับตามมาชาร์จได้สำเร็จครับ1-1ครับ โอ้โหสลายุทธยังไงครับ ขึ้นไม่ได้ครับ
ก็พยายามจะเพรสซิ่งนะครับแล้วก็ อิสระเอ้าลูกนี้เรียบร้อยครับ
เอ้าโอ้โห
โอ้ยังปูไม่ทันการคำครับ2-1ครับเทพศิรินทร์ครับ โอ้ที่ทางเดิมเลยครับทางด้านของณัฐวุฒิแก้วคำดีครับซัดลูกนี้ครับทีมเยือนออกนำอีกครั้งแล้วครับ2-1ครับภาพช้าครับ
นี่ ครับเหมือนไม่มีอะไรครับได้ช่องแล้วก็ใส่เลยครับพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยอ๋อมีฉลับ มีเหมือนมงด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ทำให้บอลเข้าไปครับ2-1ครับเทพศิรินทร์ขึ้น จ่ายมาลูกนี้ยังไงครับ หาบอลไม่เจอช่างภาพครับแล้วจ่ายทำชิงกันมาอ้าวจังหวะนี้เหมือนมีมือยังไงครับพุทธศิลป์โอ้โห โดน
ผู้รักษาประตูของเทพศิรินทร์นี่ ทางด้านของบัญญวัฒน์ทองแก้วนี่ตัวใหญ่มากนะครับ
ปัจจุบันอยู่กับพัทลุง FC นะครับปัญญวัฒน์ทองแก้วดวลจุดโทษครับ
อย่างไรครับลูกนี้ ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเอาละครับเจ้าบ้านตีเสมอครับอิสลามวิทยาลัยครับตีเสมอทางด้านของ โอ้โห เทพศิรินทร์ไปครับ2-2ครับลูกโทษที่จุดโทษครับ กัปตันทีมครับ ซัดเข้าไปครับลูกนี้
ธนสิทธิ์นะฮะธนสิทธิ์วงหารนะครับ นี่ครับ ยิงไม่ทันนะครับทางด้านบัญญวัฒน์นะฮะ ยิงสวนเข้าไปครับ2-2ครับไล่ตามตีเสมออีกครั้งในครึ่งเวลาแรกครับ
ครับ ขึ้นมาครับจังหวะนี้อิสลามวิทยาลัยครับช่วงท้ายๆของครึ่งแรกครับ ของเกมแล้วยิงลงนี้เอาแล้วครับ
อ้า ว
ลูกนี้เหมือนโดนบังครับเอาแล้วครับหมายเลข11ครับทางด้านของ โอ้ ธนสิทธิ์วงหารครับ เอาแล้วครับเป็นการขึ้นนำครั้งแรกของเจ้าบ้านครับ นี่ภาพช้าครับ
โอ
ถอยครับไม่ยอมเข้าครับแล้วเหมือน
้
โอ้เหลี่ยมได้ครับทิศทางได้ครับ3-2ครับเจ้าบ้านอิสลามวิทยาลัยออกนำเทพศิรินทร์ครับ
ไม่มี ทุ่มสั้นๆมา จะไปเองแล้วไปแล้วครับ จ่ายมาตรงกลางคืนมาหน้ากรอบแล้วได้ใส่ด้วยซ้ายลูกนี้เป็นประตูไปแล้วครับเรียบร้อยครับธนสิทธิ์วงหารแฮตทริกฮีโร่
สุดยอดครับจังหวะนี้ครับกองเชียร์ได้สะใจกันครับเหมือนบัญญวัฒน์โดนบังอีกแล้วครับไปไม่ถึงครับ โอ้ทิศทางเหมือน
โอ้โห
บัญญวัฒน์เหมือนเคลื่อนที่ช้าครับไม่ได้ครับดูโดนบังครับ เอา
ลิน
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยถ้าได้ลูกตีเสมอก็จะได้เงินรางวัลเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงครับ
ใช่ครับเอาจังหวะสุดท้ายครับยังไงครับเอานี้ผ่านไปได้แล้วชิงกันใส่ผ่านให้เพื่อนแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของสกลผ่านเมืองครับตัวสำรองที่ลงไปใหม่ครับลูกที่3ของ วันนี้ครับ โอ้ทำได้ครับเอาครับ
เป็นสลาวุธทำสะอาดนะฮะ เนี่ยชิ่งกันสวยมากครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องมีฮะแต่มันไม่มีเลยครับ
ใช่ครับ
มาปุ๊บแล้วก็ไม่ได้จบครับ
เพาะกันง่ายๆแบบนี้แหละครับไม่เหนื่อยด้วยครับ
เอาแล้วเหลืออีกหนึ่งลูกครับในช่วงท้ายเกมครับใครโอ้นี่ครับ
โอ้เวลา ครับ
กองเชียร์ยักษ์เขียวแห่งทุ่งครุครับ
นี่ครับอาจารย์ก็นำเชียร์ครับ
ใช่ฮะ นำไปด้วย ดู เขาเรียกอะไรดูพฤติกรรมไปด้วยฮะ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับเอาชนะเทพศิรินทร์ไป4-3ครับเก็บ3แต้มในนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับปิด
ครับ